โอเคครับ ก็กราบสวัสดีนะครับ คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้บอทบอมของเราได้เปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค อันดับแรกนะครับ วิธีการใช้งาน วิธีการเพิ่มจอ วิธีการทำรหัส ID บอมต่างๆนะครับ โอเค อันดับแรกเราสมัครรหัสก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ผมก็จะสมัครเอาแบบรวดเร็วทันใจนะครับ ประมาณนี้กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ โอเค ผมจะอธิบายเรื่องราคานะครับ จะแยกเป็น 2 อย่างนะครับ คือ 1 ราคาของจอปกติที่ไม่มีบ้านนะครับ 2 จะเป็นราคาของจอที่มีบ้านนะครับ โอเค จอปกติจะเป็นเซิร์ฟเวอร์อันบนนะครับ แต่ที่มีบ้านจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ VIP นะครับ ราคาจอจะอยู่ที่ 50 บาทนะครับสำหรับของเซิร์ฟเวอร์ปกตินะครับ ค่าซื้อยศ VIP เพื่อเพิ่มเข้าเซิร์ฟเวอร์บ้านนี่จะอยู่ที่ 200 นะครับ โอเค 200 นี่คือถาวรนะครับสำหรับยศ VIP อันดับแรกนะครับ ผมจะสอนวิธีการเพิ่มจอเลยนะครับ เราต้องซื้อสิทธิ์ก่อนนะครับ โอเค 50 บาทนะครับ จอผมเป็นจอปกตินะครับ โอเค อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็สแกนจ่ายได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนสักครู่นะครับ โอเค ผมกดยืนยันไปแล้วครับ เมื่อสแกนไปแล้วห้ามออกจากหน้านี้นะครับ รอจนจะขึ้นสำเร็จแบบนี้นะครับ ถึงค่อยออกจากหน้านี้นะครับ โอเค เราก็จะได้จำนวนสิทธิ์นะครับ โอเค แล้วเราจะเพิ่มจอยังไง เรายังไม่มีรหัสเลย โอเค เราไปที่เกมบอมนะครับ วิธีการสร้างรหัสผมจะไม่สร้างให้ดูนะครับ โอเค แต่เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการนะครับ ให้กดล็อกอินเนี่ยนะครับ นี่ แล้วก็สร้างนะครับ โอเค ผม logout ไปแล้ว ก็จะเป็นการล็อกอินของ MetaMask นะครับ หรือว่าใช้อะไรก็ใช้หน้าล็อกอิน โอเค อันนี้ผมได้สร้างไว้แล้วนะครับ ก็พอกดล็อกอินแล้วเราก็มาใส่รหัส password โอเค พอเราสร้างไปเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมากรอกตรงนี้เลย พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ใส่ให้เหมือนกันนะครับ โอเคของผมก็จะเป็นส่วนรหัสนี้ผมได้กรอกไว้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ มันจะจำรหัสนะ แล้วก็ล็อกอินไปเลย อยู่ที่ chain ไหน ของผมอยู่ chain ข้างล่างนะครับ โอเค แล้วก็กด play ไปเลยนะครับ พอเข้าเกมมาแล้วนะครับ ให้เรากดลง map Farming ก่อนหนึ่งรอบนะครับ โอเคเนี่ยลงได้แล้วนะครับ โอเค เมื่อเราลง map ไปแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ เราก็เอารหัสตรงเนี้ยมาใส่ได้เลยนะครับ ส่วนผมมี 3 รหัสนะครับ ผมก็จะใส่ 3 รหัสเลยนะครับ โอเค เราก็เดี๋ยวเราต้อง logout ก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวบอทจะ login ชนกันนะครับ โอเค นั้นเราก็มาเพิ่ม เดี๋ยวผมขออนุญาตซื้อจอเพิ่มนะครับ อีก 2 จอนะครับจำนวน 2 นะครับนี่ คำสั่งซื้อ 2 นะครับ ขอสแกนจ่ายสักครู่นะครับ โอเค สแกนจ่ายสำเร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่เพิ่มจอใหม่นะครับ แล้วก็ใส่ไปได้เลยนะครับ ของผมก็จะเขียนไปแล้วนะครับ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ใส่ให้ตรงนะครับ กับที่เราตั้งไว้นะครับ ให้ดูดีๆนะครับ โอเค ก็จะเป็นอันนี้นะครับ โอเค จอที่ 1 เพิ่มจอใหม่ไปนะครับ โอเค แล้วผมก็มี 2 สิทธิ์นะครับ ผมก็จะเป็นจอที่ 2ไม่ใช่ว่าผมไปสร้างไว้แล้วนะ จอที่ 3 โอเค ก็ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่สถานะการทำงานบอทนะครับ โอเค แล้วเรามันจะขึ้นว่าหยุดอยู่นะครับ ให้เรากดสตาร์ทนะครับ วิธีการเช็คว่ารหัสถูกไหมนะครับ เราจะต้องกดที่ดูสถานะ ถ้าเกิดว่ากดที่ดูสถานะแล้วดูได้ปกติ โอเค แสดงว่าถูกต้องแล้วนะครับ เราจะกดดูสถานะ โอเค ตอนนี้ stamina เต็มนะครับ ตัวนี้ 400 นะครับ หลับอยู่หมดเลยนะครับเนี่ย โอเค ก็ดู stamina นะครับ แล้วเดี๋ยวเปิดดูอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าลดหรือเปล่าเนี่ย จากพวกนี้นะครับ 400 237 237 350 นะครับ โอเค เรามาดูกัน ดูจออื่นก่อนนะครับ โอเค อันนี้หลับอยู่นะครับเนี่ย โอเค อันนี้กำลังตรวจสอบข้อมูลในไม่ช้านะครับ โอเค แสดงว่าแบบนี้ก็คือรหัสถูกต้องนะครับ โอเค แล้วเราก็รอบอทมันทำงานนะครับ โอเค สักแป๊บหนึ่งสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยว stamina จะลดลง โอเค เนี่ยครับ บอทเพิ่งเริ่มทำงานนะครับ กรุณารอสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวพอบอทวิ่งเสร็จหมดแล้ว เวลาตรงนี้จะอัปเดตนะครับว่าทำงานไปแล้วเสร็จสิ้นวิ่งจนหมดไปแล้วล่าสุดเมื่อตอนกี่โมงนะครับ ตรงนี้บอทจะแจ้งนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ ตัวนี้นอนละ สองตัวนี้คือนอนละ คือตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เกมแบบช้ามากๆนะครับ ก็ต้องรอหน่อยนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เกมช้า แต่ถ้าเมื่อเซิร์ฟเวอร์เกมไวก็จะทำงานไวตามปกตินะครับ จะไม่ช้า โอเค ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับที่เซิร์ฟเวอร์ของเกมนะครับ เหมือนเพิ่งเปิดใหม่และเกมยังไม่เสถียรนะครับ ก็รอไปนะครับ พวกนี้ก็วิ่ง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 กันไปนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นการ ตั้งไลน์นะครับ เอาโทเค็นมาใส่นะครับ พอเวลาบอททำงานเสร็จแล้วก็จะมีการส่งแจ้งเตือนเข้าไปในที่ไลน์นะครับ โอเค ก็เอาไลน์โทเค็นมาใส่ได้เลยนะครับ วิธีการทำก็อยู่ในคลิปนี้เลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมรอกดดูสถานะอีกครั้งนะครับ ตอนมาเสร็จเดี๋ยวผม นี่ไหม เนี่ยครับ ก็เริ่มลดละแม่ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอฝากบอท โรบอทบาร์พีไปด้วยนะครับ ก็ใช้งานเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเหมือนที่เคยเปิดให้ใช้งานกันเลยนะครับ โอเค ก็สวัสดีครับทุกคน